ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณ ท่าน สมาชิกทุกท่านที่ได้กรุณา <coughs> มีข้อซักถามแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิก วุฒิสภาทุกท่านทั้ง3ท่านนะครับที่กรุณา มีข้อเสนอแนะให้คำแนะนำแล้วก็ข้อคำถาม ประการแรกท่าน ณรงค์รัตนานุกูลผมขออนุญาตกราบขอบคุณในเบื้องต้นในข้อสังเกตแล้วก็แนะนำที่ท่านถามแล้วก็ท่านตอบในคำถามที่ท่านถามผมด้วย ผมขออนุญาต เรียนตามข้อสังเกต ใน5ประเด็นของท่านนะครับเพื่อประโยชน์ในการสร้างการรับรู้ทั่วกัน ประการแรกที่ผมอยากจะเรียน ท่านประธานไปยังสมาชิกทุกท่านก็คือว่า ประกันสังคม ต่างจากกองทุนอื่นตรงที่ว่า ประกันสังคมดูแลสิทธิประโยชน์ใน7กรณีหรือ7ประเภทครับท่านครับ ประกันสังคมดูแลตั้งแต่ครรภ์มารดายังเชิงตะกอน กองทุนอื่นดูแลเฉพาะกรณีเฉพาะกรณีเช่น ผมเรียนก็อยากจะเรียนว่าเช่นกองทุนสปสช.เป็นต้นนะครับผมไม่ก้าวล่วงในอำนาจหน้าที่ของท่านแต่ว่าอยากจะเรียนว่าท่านดูเรื่องรักษาพยาบาลอย่างเดียวนะครับแต่กองทุนประกันสังคมพอเกิดออกมามีค่าคลอดบุตรครับท่านครับ มีค่าสงเคราะห์บุตรครับท่านครับ มีค่าทดแทนการขาดรายได้ครับ เวลาว่างงานมีค่าว่างงานให้ครับ เวลาทุพพลภาพหรือพิการมีค่าทุพพลภาพหรือพิการให้ตลอดชีวิตครับสุดท้าย เวลาเกษียณออกมา มีเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพให้ครับ ท้ายที่สุดเวลาไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วตายครับ มีเงินค่าเสียชีวิตได้อีกครับ สิ่งเหล่านี้ประกันสังคมดูแลโดยใช้กองทุนที่สมาชิก โคเปเข้ามาหรือสมทบเข้ามาใน3ฝ่ายครับ ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายลูกจ้างแล้วก็ฝ่ายผู้ประกันตนหรือฝ่าย นายจ้างครับ รวมแล้ว3ฝ่ายผมขออนุญาตตอบ ข้อสังเกตของท่าน ณรงค์ ใน5ประเด็นนะครับ การรายงานผลการใช้ยาผมเรียนอย่างนี้ครับที่ไม่ตรงกับ ความข้อสังเกตของทางสตง.หรือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครับ การจ่ายยาผมจะซื้อยาจากองค์การเภสัช องค์การเภสัชจะจ่ายยาให้กับสถานพยาบาลที่มีความต้องการที่จะใช้ยาเพื่อผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยโดยเฉพาะเรื่องโรคเอดส์นะครับที่เป็นข้อสังเกต ประเด็นก็คือว่าผมไม่มีฐานข้อมูลที่จะ sync หรือ Data ข้อมูลที่จะ sync กับองค์การเภสัชและก็สปสช.หรือโรงพยาบาล ทำให้เวลา report เข้ามาผมต้องขอ report จากสถานพยาบาลอย่างเดียวว่า ได้จ่ายยาให้กับผู้ป่วยที่ติดโรคหรือเป็นโรคหรือที่เจ็บป่วย ไปจำนวนเท่าไหร่มากน้อยเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันผมต้องขอ report จากองค์การเภสัชเพื่อที่จะ นำ report นั้นมา matching กันว่าได้จ่ายยาตามนั้นไหมซึ่งโดยปกติวิสัยที่ผ่านมาเราก็ทำตามปกติแบบนี้ครับโดยผ่าน Data ของสปสช.เพราะว่าประกันสังคมยังไม่พร้อมในการใช้ข้อมูล แต่ณวันนี้ผมกราบเรียนว่าด้วยข้อสังเกตของ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ผมได้เปลี่ยนระบบจากการใช้ report แบบ normal มาเป็น report แบบดิจิตอล sync ข้อมูลระหว่างองค์การเภสัชระหว่างสปสช.ระหว่างสถานพยาบาลมาที่ข้อมูลประกันสังคมตั้งแต่ปี 2566 เพราะนั้นผมยอมรับว่าในปี 2565 ข้อมูลไม่เพียงพอแต่ เอาตำแหน่งการันตีว่าทุกคนที่ทำงานทำงานด้วยความสุจริต แล้วก็เป็นธรรมเพื่อประโยชน์แก่ผู้ประกันตนและก็นายจ้างครับนี่ประการที่หนึ่งครับ ประการที่สองอยากจะกราบเรียนว่า ท่านบอกว่ากำไรลดลงค่อนข้างมากจริงครับเพราะว่า กำไรรายได้ที่ได้มาในปี 2565 เนื่องจากว่าเรารักษาผู้ประกันตน4ล้านกว่าคน4ล้าน7แสนคนครับที่ติดโควิดในปี 2563 64 ต่อเนื่อง 65 แต่เวลาเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลเหล่านี้ เบิกจ่ายจากกองทุนประกันสังคมมาเบิกจ่ายในปี 2565 ท่านจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายจะลดลงค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นแต่รายรับจะลดลง เท่านี้ไม่พอ ในปี 2564 65 เราลดเงินสมทบครับท่าน ให้กับนายจ้างและลูกจ้างด้วยภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทำให้รายได้หรืออินคัมที่เข้ามาค่อนข้างน้อย แต่ ตั้งแต่ปี 2566 และก่อนหน้านี้ รายได้เรามากกว่ารายจ่ายครับนี่กราบเรียนท่านด้วยความเคารพนะครับ ประการที่3รายการขาดดุลจากการแลกเปลี่ยนเงินตราหรือแปลงมูลค่าของเงินตราต่างประเทศ ข้อเท็จจริงตอนนั้นภาวะเศรษฐกิจของโลกผันผวน เพราะนั้น โดยภาวะตลาดผันผวนอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างทรานจากอัตราแลกเปลี่ยนต่างประเทศกลับมาสู่เงินไทยย่อมเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าในภาพรวม เราไม่ขาดทุนครับท่านครับเราได้กำไร ประการที่ 4 การบริหารการลงทุน บริหารเอง 95% อีก 5% ให้บลจ. 5 บลจ.บริหารแล้วก็ได้รายได้เข้ามาต่างกัน บริหารเองได้ 70,000 กว่าล้าน บริหาร โดยให้บลจ.เหมือนที่ท่านสมาชิกได้ถามมาสักครู่ให้บลจ. 5 บลจ.ให้บริษัทจัดการกองทุน 5 บริษัทบริหารได้แค่ 2,000 กว่าล้านถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นด้วยเหตุว่าในปี 2565 มีภาวะ การลงทุนภาวะตลาดหุ้นผันผวนมากๆด้วย สงครามด้วยโควิด ทำให้การลงทุนของบลจ.เหล่านั้นได้รายได้เข้ามาค่อนข้างน้อยแต่ยังไงก็ตาม ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับ ว่าประกันสังคมไม่ได้นิ่งนอนใจเลย ผมเองแล้วก็ทีมผู้บริหารทั้งหมดแล้วก็ทีมงานทั้งหมดกำลังพัฒนาในการ ลงทุนเพื่อให้ได้ กำไรเป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการซึ่งท่านให้นโยบายว่าถ้ายังลงทุนแล้วได้กำไรเพียงแค่ 1 2% 3% เนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะไปจ่ายสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนในอนาคตอย่างแน่นอนท่านเลยให้นโยบายว่าขอให้ขยายกรอบการลงทุนเพื่อให้ได้อินคัมมากขึ้นให้ได้อย่างน้อยปีละ 5% ครับซึ่งตอนนี้เราพัฒนาแผนยุทธศาสตร์ แผนการลงทุนจากแผนเดิมเราพัฒนามาใช้แผนใหม่คิดว่าการกำลังจัดทำแผนใหม่ ในเดือนสิงหาคมน่าจะแล้วเสร็จเขาเรียกว่าแผน SAA ครับแผนการลงทุนขององค์กรสำนักงานประกันสังคม ในช่วงยุคนั้นก็กลับมาทบทวนดีลต่างๆที่ได้ลงทุนไว้2ปีบ้าง3ปีบ้างจะครบดีลซึ่งสำนักงานประกันสังคมจะกลับมาทบทวนแล้วก็นำข้อสังเกตข้อเสนอแนะของท่านสมาชิกไปปรับใช้เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ประกันตนครับแล้วก็อยากจะกราบเรียนนิดหนึ่งว่า กองทุนประกันสังคมมันไม่ใช่ของทางประกันสังคมอย่างเดียวมันเป็นกองทุนของทุกคนที่จะเข้ามาบริหารซึ่งเป็นส่วนหนึ่งจากข้อแนะนำข้อสังเกตของ ท่าน วุฒิสมาชิกที่ให้ผมเนี่ยผมจะนำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับประการสุดท้ายครับที่ท่านถามว่า ขอให้ ทบทวนเรื่องการประชาสัมพันธ์ ยอมรับว่าการประชาสัมพันธ์ของ สำนักงานประกันสังคมค่อนข้างสร้างการรับรู้ได้น้อยเนื่องจากว่าการสร้างการรับรู้ มีหลาย section มีหลายปัจจัย มีหลาย เครือข่ายหรือมีหลายระดับของการรับรู้เพราะนั้นพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะสร้างการรับรู้ท่านอย่าลืมว่าผมสร้างการรับรู้ผ่าน IT หรือผ่านระบบโมบายต่างๆแต่ว่าคนในส่วนหนึ่งเขาก็ไม่รับรู้ในสิ่งนั้น แต่ขอเรียนยืนยันว่าจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดการรับรู้ให้มากที่สุดซึ่งณปัจจุบันคณะกรรมการประกันสังคมชุดใหม่ก็พยายามสร้างการรับรู้ในส่วนนี้อยู่ครับก็ขอน้อมรับสิ่งนี้ไป ในส่วนของ เงินสมทบประการที่5เนาะ เงินสมทบที่ท่านบอกว่า มาตรา 40 ลดลงนะครับจาก เดิม600 ล้านเหลือแค่ ลดลง600 ล้านจากเดิมได้กำไรแต่ลดลง600 ล้าน ในปี 64 ผมเรียนอย่างนี้ ได้ความอนุเคราะห์จากรัฐบาลว่าจะเยียวยา ประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิด มีทางออกยังไงบ้างสำนักงานประกันสังคมก็เลยอาสาเข้ามาว่าขอให้ใช้ข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมในการเยียวยาเพื่อขึ้นทะเบียน ประชาชนที่เดือดร้อนโดยประชาชนที่ต้องการความเยียวยาและ เดือดร้อนจากโควิดให้มาลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เพราะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2564 จึงมี ประชาชนมาลงทะเบียน 7 ล้านคนเพื่อรับสิทธิประโยชน์ที่รัฐบาลจะจ่ายให้ หลังจากลงทะเบียนรับสิทธิประโยชน์แล้วประชาชนเหล่านั้นเขาคิดว่าไม่มีความจำเป็นหรือไม่เกิดประโยชน์หรือไม่มีความรับรู้เพียงพอที่จะจ่ายเงินสมทบต่อเนื่องเป็นผู้ประกันตนต่อเขาก็เลยหยุดทำให้รายได้ที่เราจะได้รับลดลงครับนี่คือปัจจัยหนึ่งที่ทางสำนักงานประกันสังคมกำลังคิดที่จะพัฒนาระบบการให้บริการเรื่องมาตรา 40 เรียกว่ามาตรา 40 plus เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมจะกราบเรียนให้ทุกท่านได้กรุณารับทราบครับตอนนี้อยู่ในโมเดลที่กำลังคิดเพื่อว่าจะเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ประการใดบ้าง สำหรับท่านเฉลาพวงมาลัยนะครับขอกราบขอบคุณอย่างจริงใจที่ท่านได้กรุณาให้กำลังใจพวกเราทุกคนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนผมเรียนอย่างนี้ท่านประธานครับ ช่วงโควิดทางเจ้าหน้าที่ผมทั้งปีไม่ได้หยุดนะครับวันที่ 13 เมษายนวันที่ 14 เมษายนวันที่ 1 มกราคมวันหยุดวันที่ 31 ธันวาคมเจ้าหน้าที่ของผม 7-8 พันคนทั่วประเทศไม่ได้หยุดครับต้องสแตนบายเพื่อรอดูผู้ประกันตนที่ติดโควิดและเราจะเอารถออกไปรับเพื่อส่งสถานพยาบาล ท่านครับมีผู้ประกันตนติดโควิด 4,700,000 คนครับ แล้วเราต้องใช้จ่ายงบประมาณเพื่อดูแลผู้ประกันตนเหล่านี้ค่อนข้างเยอะมากผู้ประกันตนเหล่านี้เวลาเจ็บป่วยทางสำนักงานประกันสังคม ไม่ได้นำเข้าโรงพยาบาลสนามครับนำเข้า hospitel หรือที่เรียกว่าโรงพยาบาลกับโรงแรมผสมกันเราเรียกว่า hospitel ครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจึงเป็นที่มาของว่าทำไมค่าใช้จ่ายของเงินกู้กับ กองทุนประกันสังคมถึงแตกต่างกันผมขออนุญาตกราบเรียนตามข้อซักถามของท่านตามลำดับนะครับ ทำยังไงให้เกิดประกันสังคมทั่วหน้าตอนนี้สำนักงานประกันสังคมกำลังมีนโยบายในการสร้างเสริมและก็ในการพัฒนาสิทธิประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประกันสังคมทั่วหน้าซึ่งคือผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์นะครับซึ่งเรากำลังคิดว่าไม่เกิน5เดือนหรือ6เดือนสามารถนำโมเดลหรือนำแนวทางนี้มาปรับใช้ได้ ประการที่2เงินค้างชำระของลูกจ้างเมื่อหักแล้วมีการแจ้งไหม แจ้งครับท่านสามารถเข้าไปดูได้ในแอปของสำนักงานประกันสังคม SSO Plus SSO Plus ท่านเข้าไปดูในแอปเลยว่าท่านต้องใส่ข้อมูลของตัวผู้ประกันตนเองว่าท่านเป็นผู้ประกันตนหมายเลขบัตรประชาชนอะไรพอเข้าไปมันจะเห็นนะครับว่าท่านมีเงินชำระอยู่แล้วเท่าไรบำเหน็จชราภาพได้เท่าไรใช้สิทธิประโยชน์ในการรักษาไปแล้วเท่าไหร่มีหมดเลยครับในนั้นท่านสามารถไปดูได้แต่ถ้าท่านต้องการที่จะรับทราบโดยส่วนตัวไม่อยากเข้าสู่ระบบไอทีท่านสอบถามเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมได้ทั่วประเทศหรือท่านมีข้อกังวลท่านโทรหา1506สายด่วนของสำนักงานประกันสังคมได้ครับท่านครับ ประการที่2ท่านถามว่าประการที่3ประโยชน์ ทดแทนซ้ำซ้อนกับสปสช.ไหมไม่ซ้ำซ้อนครับเวลาเข้าไปรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลใดๆเวลาสิทธิประโยชน์ใดๆที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นผู้ประกันตนต้องเบิกกับสำนักงานประกันสังคมเท่านั้นครับสปสช.จะเรียกเก็บจากผมเช่น ผู้พิการหรือผู้ทุพพลภาพเวลาเขาไปใช้สิทธิ์เขาสามารถเลือกได้2สิทธิ์คือสิทธิ์ของประกันสังคมถ้าเขาเป็นผู้ประกันตนหรือสิทธิ์ของสปสช.เวลาเขาไปรักษาพยาบาล ค่ารักษาพยาบาลหรือค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเท่าไหร่สปสช.จะเรียกเก็บจากประกันสังคมและเรียกกันว่าทำงานหลังบ้านครับท่านครับเพราะนั้นไม่ซ้ำซ้อนครับท่านครับ ก็ ขออนุญาตตอบท่านประมาณนี้นะครับส่วน ท่านนายแพทย์เจตนะครับศิระธรานนท์ท่านได้กรุณาให้คำแนะนำให้ข้อสังเกตค่อนข้าง มากพอสมควรแล้วก็กราบขอบคุณในฐานะที่ท่านเป็นแพทย์ก็มันเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนและสำนักงานประกันสังคมอยากเรียนคำถามสองคำถามครับ ค่าบริการโควิด -19 มีเพิ่มมากขึ้น เมื่อสักครู่ผมเรียนว่าผู้ประกันตนเจ็บป่วยโควิด 4,700,000 คน เพราะนั้นค่าบริการในเรื่องนี้ในปี 65 เขาป่วยในปี 64 ครับท่านแต่สถานพยาบาล ไม่ว่ารัฐหรือเอกชนจะเรียกเก็บจากสำนักงานประกันสังคม ในปี 65 เพราะนั้นค่าใช้จ่ายก็จะเห็นว่ามากขึ้นนะครับปี 63 ท่านเห็นว่าน้อยเพราะว่าเพิ่งเกิดโควิดเมื่อรักษาแล้ว สถานพยาบาลยังไม่ทัน record นะครับช่วงชุลมุนวุ่นวายช่วงนั้นนะทุกคนเอาชีวิตรอดครับ นะแล้วอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ ผมไปประชุมที่ ILO นะครับเขาชื่นชมสำนักงานประกันสังคมว่าสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานประเทศไทย เป็นหน่วยงานที่เข้ามาดูแลผู้ประกันตนได้อย่างเสมอภาพและก็เท่าเทียมนะครับขอกราบเรียนท่านอย่างนั้นครับ อันที่สอง ท่านถามว่า ค่าบริการเหล่านี้ มันซ้ำซ้อนกับค่าบริการของที่เงินกู้ไหมไม่ซ้ำซ้อนครับผมเรียนเมื่อสักครู่ว่า ถ้า เป็นเงินกู้เขารักษา ประชาชนทั่วไป แต่ถ้าเป็นผู้ประกันตนและเจ็บป่วยจากโควิดใช้เงินประกันสังคมเท่านั้นครับสปสช.หรือกระทรวงสาธารณสุขเขาไม่จ่ายให้ก็เรียกเก็บ โรงพยาบาลก็จะเรียกเก็บจากผม ถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะว่าประกันสังคมมี Data ข้อมูลมาก เวลาจะเบิกจ่ายเราก็จะรีเช็คจากระบบว่าเป็นผู้ประกันตนไหมไปใช้สิทธิ์จริงไหมซึ่งมีระบบในการ re-audit ครับท่านครับ สุดท้ายครับ ขณะนี้สถานการณ์ไม่ดี ท่านบอกว่ามีความกังวลในเรื่องภาวะเศรษฐกิจ ประกันสังคมก็กังวลครับ ก็เลยมีการวางแผนว่าเราจะทำยังไงกันดีท่านบอกว่าผลประโยชน์ที่ได้รับหรือผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุนที่บริหารเองได้มากกว่าการจ้างบลจ. 5 บริษัทที่ว่าไปบริหารซึ่งมีเงินค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ เราใช้บลจ.บริหารมาจะครบ5 ปีในอีกเดือน2 เดือนนะครับท่าน หลังจากนั้น ทางประกันสังคมก็กลับมาทบทวนใหม่ว่ามันเป็นไปตามเป้าหมายหรือเจตนารมณ์ของเราไหมซึ่งณวันนั้นก็ขอน้อมรับคำแนะนำของท่านไปเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาการให้บริการของสำนักงานประกันสังคมแล้วก็อยากกราบเรียน ท่านวุฒิสมาชิกทุกคนว่า ประกันสังคม ไม่เคยปล่อยปละละเลยหรือเฉยเมยต่อความเดือดร้อนของผู้ประกันตนหรือลูกจ้างนะครับ เราเองพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนได้รับสิทธิ์ที่ดีกว่าเพราะว่าเขาโคเปครับท่านครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับท่าน การที่จะเพิ่มสิทธิประโยชน์ใดๆเนี่ยมันต้องดูความมั่นคง ความเสถียรภาพของกองทุนด้วยเพราะว่าเวลาจะคิดไม่ใช่คิดแต่ให้ประโยชน์อย่างเดียวหรือให้สิทธิประโยชน์อย่างเดียวเราดูว่าอีก10ปี20ปี30ปี50ปีข้างหน้าเมื่อผู้ประกันตนซึ่งเป็นสมาชิกอยู่ในปัจจุบันเขาเกษียณ ออกไปเราจะจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญเท่าไหร่ให้กับเขาต้องคิดตรงนั้นครับท่านครับ แล้วก็อยากจะขออนุญาตกราบเรียนท่าน เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ก็คือว่า ในโลกนี้ทั้งหมด ประกันสังคมประเทศไทยให้สิทธิประโยชน์ค่อนข้างมาก ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น ประกันสังคมของประเทศไทยเก็บเงินสมทบแค่12 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับค่อนข้างน้อยอยากกราบเรียนท่านอย่างนี้ ตั้งแต่ปี 2534 สำนักงานประกันสังคมตั้งมาแล้ว34 ปีจะครบ34 ปีในวันที่ 3 กันยา 2567 ยังไม่เคยเพิ่มฐานการคำนวณเงินสมทบเพื่อที่จะนำสิทธิประโยชน์มาใช้จ่ายให้กับผู้ประกันตนเลยครับก็กราบขอบคุณสมาชิกทุกท่านแล้วก็ผมขอน้อมรับครับท่านประธานครับขอน้อมรับข้อแนะนำข้อสังเกตข้อเสนอแนะข้อท้วงติงของทางสมาชิกทุกท่านไปปรับใช้ในการบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ประกันตนนายจ้างและลูกจ้างกราบขอบคุณครับท่านครับ
ขอบคุณท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมครับ